ผมจะมาบอกวิธีการเช็ค NEC อ่าวิธีการเช็ค NEC หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า NEC เสียโดยการประเมินงานโดยโดยปกติแล้วอาการนะฮะที่ผมจะจะทำใน NEC เนี่ยก็คือว่า อ่าเวลาเราใช้เครื่องวัดไฟ โดยมีอ่า ดี ซี power นะฮะ อันนี้ไฟศูนย์อยู่ นะฮะ อ่าทีนี้เวลาเราเสียบนะฮะเสียบปุ๊บอ่าในกรณีนี้คือใส่ ซี พี ยู นะฮะแล้วก็ อ่าใส่แรมเรียบร้อยแล้ว เสียบอะแดปเตอร์นะฮะ ปุ๊บ ไฟมัน อ่าเราเปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะปุ๊บอ่าไฟติดแต่มันกินไฟแค่นะฮะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนี้ อ่าแล้วจับ ซี พี ยู ไม่ร้อนเลย เหมือนกับว่า ซี พี ยู ไม่ทำงานนะฮะอ่าดูไฟ อ่าฮะ ซี พี ยู ไม่ทำงานไม่ร้อนเลยนะตอนนี้ไม่ร้อนเลยปกติแล้วถ้าเกิดเครื่องทำงานเนี่ย ซี พี ยู จะร้อน อาการเหมือนกับว่าไฟไม่ยอมส่งมาเลี้ยง อ่า ซี พี ยู เอาละโดย ไอ้นี่ง่ายๆประเมินง่ายๆนะฮะ NEC น่าจะมีปัญหาแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีปัญหาจริง อ่าเดี๋ยววันนี้เรามีเครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษนะฮะ อืม โดยการเอานี่ครับผม R อ่าเป็นเป็น C เป็น C C แบบมีขั้วนะฮะ สังเกตดูนะ เอาขั้วบวกนะฮะ ออกด้านอ่าออกด้านข้างนะฮะขั้วบวกออกด้านข้างอันนี้ก็เป็นขั้วบวกนะฮะออกด้านข้าง คู่กันเลยสองอันนะฮะแล้วก็ดูลักษณะการทำด้านหลังนะฮะ พ่วงกันเป็นแถวครับผม ซ้ายกลางขวานะฮะ อ่านี่ลอง test ดู นะฮะ test ดู นี่เป็นด้านหน้าอ่าฮะ ขั้วบวกนะฮะเอาขั้วบวกออกด้านนอกนะฮะอ่าวิธีการ test วิธีการ test นะฮะ จิ้มเข้าที่ขาของ อ่า จิ้มเข้าที่ขาของ NEC เลย ชึบเอาละ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีหัวแรง ชึบเอาละ ก็ย้ำลงไปที่ขาของมัน ปึ๊บ อ่าซ้ายหนึ่งขานะฮะ ตรงกลาง กลางหนึ่งขาเพราะ NEC จะมีขาอยู่
ผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและยาสีฟันสมุนไพร
โอ บ อืม อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะได้หรือยัง เอาละ เนี่ยลักษณะมัน จะเป็นอย่างนี้ เอาละ เดี๋ยวลองมาเทสดูว่าจะได้หรือเปล่า อ่าฮะ อ่ะ ลองดูอย่างนี้นะ ปึ๊บ เสียบนะฮะ โชะ เปิดไฟปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยฮะ ขึ้นมาแปดสิบ แปดสิบเอ็ดนะฮะ เก้าสิบ อ่า แปดสิบเก้า ขึ้นหนึ่งกว่าแล้ว เอาละ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่าขึ้นภาพหรือเปล่า มันจะงง อ่า ลองดูนะฮะ เสียบโชะไป เปิดนะฮะ เสียบอะแดปเตอร์ กดเปิดเครื่องนะฮะ ปึ๊บ
ขึ้นเกี่ยว ไป
โอเค อ่า ขึ้นภาพปกติครับผม เรียบร้อย โอเค ก็เป็นอุปกรณ์ test NEC ง่ายๆนะฮะ ก่อนที่จะยกตัวมันออก เพราะว่าบางกรณีคือมันไม่ชัวร์ครับผม คือถ้าเรายกออกแล้วปุ๊บ แล้วดันเกิดปัญหาเนี่ย จะทำให้เราเสียเวลา แต่ถ้าเรามีตัว test อย่างเงี้ยเนี่ยสบายมาก แล้วมันทำง่ายครับผม โอเคครับผมแค่นี้ก่อนนะฮะ